ดูการ ขนของครับดูการขนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ผมกลัวจะโดนหล่น
มันน่ามันดูมันจะหล่นอยู่ล้อมลอกล้อมลอกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่มีสิ่งปกคลุม
ไม่มีสิ่งป้องกันการตกหล่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตั้งมาแบบนี้แหละ เนี่ยตั้งแบบนี้ขนมากันมาแบบนี้ เป็นของสภ.โชคชัย
ใช่
เนาะ ปิดได้สภ.โชคชัยนะครับ
เอาตกเลยไม่ตกเลย
โอ้ตก <laughs> เวลาเข้าโค้งอย่างเงี้ยเหมือนจะหล่นนะ อันตรายนะครับขนของแบบนี้ นี่แหละว่าเข้าสุภาษิตไทยนะครับว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองใช่ไหม ว่าแต่ชาวบ้านจ้องแต่จับ ชาวบ้าน แต่ตนเองทำซะเองนะครับ ดูหน้าหวาดเสียวไหม